ในการเดินทางของชีวิตเราเนี่ยนะครับ เราทุกคนต่างก็กำลังตามหาสิ่งเดียวกันอยู่ใช่ไหมครับ นั่นก็คือความสุข ความสงบ และก็ชีวิตที่ดีที่มันมีความจำเริญ วันนี้แหละเราจะมาสำรวจถึงหัวใจสำคัญที่จะนำเราไปสู่จุดนั้นกันครับ คือเอาจริงๆนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นใครมาจากไหน สุดท้ายแล้วเป้าหมายลึกๆในใจมันก็คือการมีชีวิตที่ดี มีความสงบใจ รู้สึกว่าชีวิตเรามันได้รับพรใช่ไหมล่ะ แต่คำถามที่สำคัญมากๆเลยก็คือ แล้วเราจะไปถึงตรงนั้นได้ยังไงกันล่ะ ซึ่งบ่อยครั้งเลยนะ ที่เรามักจะได้ยินว่าเราต้องมีให้มันเยอะๆเข้าไว้ก่อน ใช่เลยครับ ในทางโลกเนี่ยนะ เราอาจจะถูกสอนให้เก็บ ให้สะสม ให้มีเยอะๆเข้าไว้ แต่ในหนทางแห่งจิตวิญญาณตามแบบฉบับของอิสลามแล้วเนี่ย การเพิ่มพูนมันไม่ได้เริ่มจากการมีมากขึ้นนะ แต่มันเริ่มจากการที่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งที่เรามีอยู่แล้วต่างหาก ผ่านหลักการที่แบบเรียบง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆเลยครับ และกุญแจดอกสำคัญดอกนั้นก็คือคำว่า ชุก หรือที่เราเข้าใจกันว่าความกตัญญูรู้คุณนั่นเองครับ นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนทุกอย่างเลย คำว่าชุกรเนี่ยนะครับนิยามของมันจริง ๆ แล้วมันลึกซึ้งกว่าที่เราอาจจะเคยเข้าใจกันเยอะเลย คือมันไม่ใช่แค่การพูดว่าอัลฮัมดุลิลละห์ออกมาเฉยๆนะ แต่มันคือสภาวะของจิตใจเราเลยครับ ที่ยอมรับแบบจริง ๆ จังๆ จากข้างใน แล้วก็แสดงมันออกมาผ่านการกระทำของเราด้วย ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความโปรดปรานที่เราได้รับเนี่ยล้วนมาจากพระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้น และนี่คือสัญญาที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าโดยตรงเลยนะครับในอัลกุรอาน ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานที่มั่นคงที่สุดแล้วล่ะครับ มันบอกเราชัดเจนเลยนะ ว่าความกตัญญูเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณธรรมความดีงามนะ แต่มันเป็นเหมือนกฎของจักรวาลเลยก็ว่าได้ คือเมื่อเราขอบคุณเราก็จะได้รับเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราปฏิเสธผลที่ตามมามันก็จะหนักหน่วงมากๆครับ โอเค ทีนี้พอเราเข้าใจคอนเซปต์แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาชุกคริงเนี่ยมาใช้ในชีวิตจริงได้ยังไงล่ะ แนวทางเนี่ยนะครับเขาได้อธิบายไว้เป็น 3 ระดับง่ายๆ ที่มันเชื่อมโยงถึงกันหมดเลยครับ ประเด็นที่สำคัญมากๆเลยก็คือทั้ง 3 ระดับเนี่ยมันต้องไปด้วยกันนะครับ มันต้องทำงานร่วมกัน คือเริ่มจาก 1 เลย หัวใจของเราต้องเชื่อมั่นแบบ100%เลยนะ ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากพระองค์เท่านั้น จากนั้น 2 ก็ตามมาด้วยวาจา ด้วยลิ้นของเราที่กล่าวสรรเสริญพระองค์อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดี หรือว่าช่วงที่กำลังเจอบททดสอบ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ 3. การกระทำครับ คือการใช้พรสวรรค์ ใช้เวลาหรือว่าทรัพย์สินที่เรามีเนี่ยในหนทางที่พระองค์จะพอพระทัย จะว่าไปแล้วชุกรุมันก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คือจากการที่เรามัวจะไปโฟกัสไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่มันขาด สิ่งที่ไม่มี ให้เปลี่ยนมาเป็นการมองเห็นแล้วก็ซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างลมหายใจของเรา สุขภาพที่ยังดีอยู่ หรือว่าศรัทธาที่มันยังคงอยู่ในหัวใจของเรานี่แหละครับ แล้วถ้าเราจะมองหาแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดในเรื่องนี้ล่ะครับ เราจะเรียนรู้จากใครได้บ้างคำตอบก็แน่นอนเลยครับ คือท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านคือต้นแบบที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ ในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยความกตัญญู อยากให้ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ คือท่านนบีเนี่ยเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงยืนยันแล้วว่าจะได้รับการอภัยโทษจากบาปทั้งหมด ทั้งในอดีตและอนาคต แต่ท่านก็ยังคงยืนละหมาดในยามค่ำคืนอย่างหนักหน่วงมากๆ ยืนจนกระทั่งเท้าของท่านบวมเลยนะครับ การกระทำแบบนี้มันไม่ได้มาจากภาระหน้าที่แล้วล่ะครับ แต่มันมาจากบางสิ่งที่มันลึกซึ้งกว่านั้นมากๆ แล้วพอมีคนไปถามท่านว่าทำไมถึงทำถึงขนาดนี้ นี่คือคำตอบของท่านครับ ท่านตอบว่า ฉันจะไม่เป็นบ่าวผู้กตัญญูได้อย่างไรเล่า โอ้โห คำพูดนี้คำเดียวเลยนะ มันเผยให้เห็นแก่นแท้ของชุกเลยครับ ว่ามันคือการตอบสนองต่อความเมตตาอันมหาศาลของพระองค์ ด้วยการภักดีอย่างสุดหัวใจของเรานั่นเอง พอเราเข้าใจแนวคิดแล้วได้เห็นแบบอย่างที่ยิ่งใหญ่แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วถ้าเราฝึกฝนจนมีหัวใจที่กตัญญูแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะส่งผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมอะไรกับชีวิตประจำวันของเราบ้างล่ะครับ คือผลลัพธ์ของมันเนี่ยครอบคลุมทั้งเรื่องทางโลกและก็เรื่องจิตวิญญาณเลยนะครับ อย่างแรกเลยชุกุรเนี่ยเปรียบเหมือนกับเกราะที่คอยป้องกันปัจจัยยังชีพหรือว่าริสกีของเรา มันยังเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างอีมาน หรือศรัทธาของเราให้แข็งแรงมั่นคงขึ้น ที่สำคัญคือมันนำมาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริงจากข้างใน และสุดท้ายมันคือบ่อเกิดของบารอกัตหรือความจำเริญในทุกๆ ด้านของชีวิตเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ข้อสรุปที่ทรงพลังที่สุดครับ ว่าการมีชุกรีเนี่ยมันคือการนิยามคำว่าความร่ำรวยขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย ความร่ำรวยที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่การมีทรัพย์สินมากมายก่ายกอง แต่คือการมีหัวใจที่มันเปี่ยมล้นด้วยความขอบคุณต่างหาก เพราะในความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่รู้จักการขอบคุณคนนั้นแหละ คือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดอย่างแท้จริง